กำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่นะคะ พี่น้องคะ โอ้ มีตาโตงามๆอืมกำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ลูกกำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ ถาก่อนถาก่อน ถาก่อนเออถาก่อนถาก่อน ถาก่อนถาก่อน มื้อใดสิออกคือนานออกแท้ ฮะ มื้อใดสิออก ตัวใดสิออกก่อนนี่ ฮะ คือบ่เห็นมีพฤติกรรมสิออกจักเทีย ท้องก็ใหญ่เออ โอ้ ท้องใหญ่แล้วท้องใหญ่แล้ว ใช้ยับไปทางพุ่นให้แม่เบิ่งดูเลยแล้วเออเออยับไปยับไป ถอยยับไปอีกจักหน่อยดู ท้องลั่นแล้วบ่ หึ ตัวนั่นบ่เป็นตะออกง่าย โอ้ยอีนี่กะของแม่อยู่นี่ละเอาบัดนี้ เอาออกจากข้อด้วย หึ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เขากำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ เดี๋ยวเบิ่งแม่เบิ่งดูโอ้ยท้องลั่นแล้วสะโพกกะลั่น แต่ว่านมยังบ่ทันได้อันนั้นปานใด นมบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าสะโพกคือลั่นแล้วบัดนี้ หึ สะโพกคือลั่นแล้วอีหล่ะ เดี๋ยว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 เขาให้ออกทางใดล่ะนี่ฮะ อีนั่นก็โอ้ย โอ้ นี่ก็ยุบแล้วบานนี่ เอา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 เออเออเขากำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ลูกเขากำลังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ หาเขาก่อน ฝากชมคลิปยายทุมนอนนาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่น้องคะตัวนี้ละสิออก เดือนนี้ละ แต่ว่าบ่รู้มือเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่กะย่านแล้วนมกับไข่ ให้ทุ่มแวะมาเบิงควายให้น้องไส้ เพราะว่าได้ยินว่าควายสิออกลูกสันเดียวเดี๋ยวนี้ก็เลยแวะมาเบิงให้เรา ว่ามันเป็นยังไง รถเกี่ยวเขาก็อยู่พูนพี่น้อง เอออยู่นี่ละอยู่นี่ละ